สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไรเดอร์โอนเงินคืนยายแล้วทางบริษัทสั่งพ้นจากการเป็นพนักงานจากกรณีที่เพจดังได้โพสต์เรื่องราวคุณยายสั่งอาหารผ่านแกร็บในราคา314 บาทแต่เกิดผิดพลาดโอนเงินไป 31,400 บาทพอมาเช็คและรู้ตัวว่าโอนเงินผิดก็รีบติดต่อทางศูนย์เพื่อช่วยประสานงานให้ทางศูนย์จึงได้ติดต่อไปหาไรเดอร์ทันทีแต่เขากลับแจ้งว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินของใครและได้ใช้จนหมดแล้วแต่จะรีบหามาคืนให้ยายภายในวันที่ 20 นี้ถึงวันนัดคืนเงินทางคุณยายแจ้งว่ายังไม่ได้รับเงินคืนหรือการติดต่อจากไรเดอร์คนดังกล่าวโดยทางด้านต้นสังกัดรวมถึงคนรู้จักของไรเดอร์คนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้ล่าสุดแกร็บประเทศไทยได้ร่อนจดหมายแถลงการถึง ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าจากกรณีที่มีรายงานข่าวเกี่ยวกับผู้ใช้บริการที่สั่งอาหารผ่าน Grab Food ซึ่งได้โอนเงินค่าบริการเกินจำนวนไปให้กับพาร์ทเนอร์คนขับนั้น Grab ประเทศไทยขอเรียนชี้แจงในข้อเท็จจริงประเด็นต่างๆดังนี้บริษัทได้รับทราบถึงกรณีดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมและไม่ได้นิ่งนอนใจโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าได้ทำการติดต่อผู้ใช้บริการในทันทีเพื่อสอบถามข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อประสานการให้ความช่วยเหลือทางนี้ที่ผ่านมาบริษัทได้พยายามติดต่อพาร์ทเนอร์คนขับซึ่งถูกอ้างถึงเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและติดตามความคืบหน้าของกรณีดังกล่าวอย่างใกล้ชิดโดยในระหว่างที่มีการตรวจสอบและติดตามผลบริษัทได้ทำการระงับสัญญาณการให้บริการของพาร์ทเนอร์คนขับรายดังกล่าวเป็นการชั่วคราวจากการติดตามและประสานงานอย่างต่อเนื่องล่าสุดวันที่ 24 กรกฎาคม เวลา 11:18 น.พาร์ทเนอร์คนขับรายดังกล่าวได้ทำการโอนเงินส่วนเกินเพื่อคืนให้กับผู้ใช้บริการแล้วโดยได้ส่งสลิปการโอนเงินผ่านทางธนาคารให้กับบริษัทเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันซึ่งผู้ใช้บริการได้รับเงินจำนวนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถพิสูจน์และระบุการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือเข้าข่ายการก่ออาชญากรรมบริษัทจะดำเนินการระงับสัญญาณให้บริการกับพาร์ทเนอร์คนขับเป็นการถาวรซึ่งถือเป็นมาตรการขั้นสูงสุดทั้งนี้บริษัทขอยืนยันว่าแกร็บให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจโดยเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยได้ส่งเสริมให้พาร์ทเนอร์คนขับปฏิบัติตามจรรยาบรรณของพาร์ทเนอร์คนขับ Grab ซึ่งครอบคลุมถึงประเด็นด้านการปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อรักษามาตรฐานที่ดีและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการทุกท่านขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ